อร่อยได้ยังไง งงใช้ของแค่ไม่กี่อย่าง ดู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  มายั่วกันใกล้ๆแบบนี้จ้า เห็นคลิปนี้กันกี่โมงจ๊ะ มาเด้อจ้าพี่น้องทำซั่วข้าวปุ้นปลาร้าสูตรพี่ดุจดิวกัน ไม่ได้ใช้หลายๆอย่างเลยใช้นี่ ขนมจีนน้ำปลาร้าหอมแดงพริกแดงแบบนี้ คือมันยั่วน้ำลายเห็นตอนดึกๆเนาะแล้วน้ำลายมันแตกแตนมากแม่ แล้วเดี๋ยวจะมาตำหอมแดงกับพริกจินดาแบบนี้เนาะใส่ลงไปเลยโกยไปเลยค่ะนี่หรือใครมีเครื่องปั่นก็ใช้ตัวช่วยก็ได้นะ ใส่พริกกับหอมแดงลงไปแบบนี้ โอ้ยโซะโซะเลยเป็นไง น้ำปลาร้าตามไปจ้ะน้ำปลาร้าต้มสุกผงเอลซ่า มักน้อยไส้น้อย มักหลายไส้หลายเติมน้ำร้อนไปจ้ะให้เส้นมันคลายตัวนิดนึง น้ำลายแตกกันหรือยังพี่น้อง โรยเม็ดกระถินไปจ้ะของโปรดอุ้ยซั่วข้าวปุ้นปลาร้าสูตรพี่ดุจดิว หืมดู ความปลาร้า แคบหมูยายกะลอ คือมีติดตู้เย็นไว้ เดี๋ยวให้ดูให้ฟังเสียงความกรอบ ซัวข้าวปุ้นปลาร้าแบบนี้นะกับแคบหมูคือไม่ต้องอะไรมากแล้ว ดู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  มายั่วกันใกล้ๆแบบนี้จ้านี่ขอกินกับผักแบบนี้ไปเลยจ้ะ แล้วก็โบ๊ะด้วยแคบหมูไปจ้ะ คือบอกเลยถ้าใครเห็นคลิปนี้ตอนดึกนะมีท้องร้องอ่ะเพราะเราก็ไปโดนเขายั่วมาอีกทีนึงเหมือนกันและคลิปมันจะชอบเด้งมาตอนดึกๆเนาะนี่ดู หยุดไม่ได้หยุดไม่ได้จริงๆของแซ่บโอ้ยกับแคบหมูแบบนี้จ้า เห็นคลิปนี้กันกี่โมงจ๊ะ ความแซ่บมันอยู่ตรงนี้แหละ กรอบได้กรอบดี กรอบสมคำร่ำลือ โกยไปแบบนี้นะจ๊ะนี่ท็อปแคบหมูไปจ้ะ ทำไปทำมากินจะหมดถาดเหมือนกันนะเนี่ยเราดูของแซ่บ